นั่น
ครับแป๊บนึงครับ อ่ะอันนี้หลวงพ่อเดิมอ่ากุพนมรอกนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็
อาจารย์ดูแล้วว่าไงครับครับ ฮะ
นี่วันนี้เดินทางมาที่นครสวรรค์ตั้งแต่คืนแล้ว
ครับ
ในเช้านี้อรันก็เอามาให้ดูนะ
ครับ
ส่วนตัวผมก็ชอบเล่นพระโลหะ
ครับ
นะ ดูแล้วเนี่ยผมว่าพระนี่หูเก่านะเก่า
ฮะ
เนื้อโลหะได้ได้แล้วก็ การปั้นหุ่นเนี่ยเนี่ย บางคนไม่เห็นไม่เห็นองค์จริง
อ่า
พอไม่เห็นองค์จริงแล้วมันก็มีการอาจจะวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มาเหมือนว่า พระพระพุทธรูปของประเทศลาวตอนเนี้ย
ฮะใช่ครับ
ไม่ใช่พระคนไทยแต่คนไทยเถียงกันที่ผาเลย
ฮะ <laughs> ฮะ
นะคนไทยคนไทยเถียงกันแหลกก็
เหมือนเหมือนเหมือนเดี่ยวโน้ตอุดมครับคนดูไม่วิจารณ์ส่วนคนที่วิจารณ์ไม่ได้เข้าอ่าไม่ได้ดู
อ่า ไม่ได้ดู อ่าใช่ไหม
ครับ
นี่เหมือนกันเลยเนี่ยพระเนี่ยคือคือช่วงนี้ <coughs> พระทาง พระหล่อเนี่ยมันแตกกุมาเยอะ
ฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลวงหลวงพ่อเงิน
ครับ
ที่เหรียญเสมา
ครับ
แตกกุมามันก็แบ่งเป็นสองฝ่าย
ฮะ
มันก็มีคนดูทั้งแท้ทั้งเก๊
ครับ
นะคือสมัยนี้คนมันมันมันแปลกมันไม่ค่อยเชื่อ
ฮะ
นะแต่ได้บางทีได้เห็นองค์จริงแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยพระเขาเก่าถึงยุคจริงเก่าถึงยุคจริง
ครับ ฮะ ครับ
ส่วนตัวผมว่าพระเนี่ย แท้นะ
ครับ
นะแต่ว่าวันเนี้ย ราคามัน ค่อยๆขยับขึ้นไหมล่ะ
ก็ขยับขึ้นครับบางองค์เป็นผิวดีๆก็เป็นหมื่นผมเรียกว่าผิวเทพครับ
ใช่ไหม ใช่ ได้ข่าวว่าตอนที่แตกกุมานะวัดโอ้ถ้าวัดจะมาตั้งองค์เป็นหมื่นๆมัน
ครับ อ่า
มันอาจจะขายไม่ได้ไม่มีคนเช่าก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ปะล่ะ
ฮะ
แต่ตอนนี้ <coughs> วัดเขาก็ตั้งราคาแต่ว่าอยากให้ <coughs> ชาวบ้านมาทำบุญ
ครับ
นะแบ่งแบ่งแบ่งกันไปก็ ให้ไปทำบุญตอนนี้ราคามันก็จะเป็นการการตลาดก็จะขยับตัวไปของเขาเอง
ฮะ
อ่าดูดูสิถ้าคนได้สององค์จริงๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าแท้นะเนี่ย
ครับฮะ
เนี่ยตัวหนังสืออะไรก็ลึกชัดเนี่ย
โทษแป๊บนึงนะครับ
นะ
ฮะ
เออ <coughs> นะเราเรามาวิจารณ์พระวิจารณ์พระบ้านเราก็พอแล้ว
ฮะ
พระพระพุทธรูปไม่ไม่ของเรา
ฮะ
วิจารณ์กันแค่หอมปากหอมคอก็พอ
โอเคโอเค
หอมปากหอมคอเดี๋ยว ไปมากลายเป็นนักวิชาการเยอะ
ฮะ
ไอ้ฝ่ายเชื่อมันก็เชื่อ
ครับ
เชื่อสนิทว่าแท้ไอ้ฝ่ายไม่เชื่อนะ
ฮะ
มึงพูดยังไงมันก็ไม่เชื่อ
ครับ
จริงว่าอะไร
จริงครับ
อืม
ฮะ
พูดตามมันก็มีหลักการของมันมันก็บอกว่า อ่ะต่างคนดูไม่เป็น
ฮะ
มึงดูไม่เป็นไอ้ฝ่ายนี้ก็บอกมึงก็ดูไม่เป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่มีใครตัดสินหรอก
ได้ครับ
พระบ้านเขาอยู่ก็ดูดูแล้วก็ชอบไม่ชอบก็ หอมปากหอมคอพอหรือวิจารณ์เยอะในวิจารณ์พระบ้านเราอะนะส่วนตัวผมชอบนะ
ครับ ฮะ ครับฮะ
อืม
นะครับ
นะเป็นเป็นพระนครสวรรค์รุ่นใหม่
ฮะ
ที่เขาว่าทันหลวงพ่อเดิม
ครับ
แล้วแต่นี้หลวงพ่อคล้ายนี่คล้ายไหนคล้ายสวนขันเหรอ
แต่ ไม่ใช่ครับอ่าหลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอกที่เป็นเหรียญทวิภาคีที่ข้างๆกันนะครับฮะ
อ๋อ อ๋อเหรียญเหรียญไม่ออกที่วัดวัดพนมรอกไอ้พระใช่ป่ะ
ครับ ครับใช่ครับ
โหยังมันเป็นไปละเป็นไปละ
ฮะ
ไปได้อยู่แล้วใช่ป่ะเพราะไอ้เหรียญทวิภาคีก็คือหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้าย
ใช่ครับฮะ หลวงพ่อคล้ายใช่ครับ
ที่นั่งคู่กัน
อ่าใช่ครับ
อ๋อแล้วพระได้แตกกูที่วัดนี้
ครับใช่ครับฮะ
โอ้
ฮะ
ผมว่าวัดคงไม่น่าจะยัดกูแล้วทำ เก่าขนาดนี้นะ
ครับ
อืม
ฮะ
เนี่ยมันมันมันเก่าธรรมชาติมันไม่มันไม่ ไม่เหมือนฝังกุถ้าฝังกุจริงๆอ่ะผมมันจะ มีคราบอะไรหนักนะ
ฮะ
อันนั้นมันเจตนากันไป
โอเคครับ
แต่ผมดูว่าดูว่าเก่านะหลังนะ
ฮะ
เนื้อดี ลึกด้วย เอาหน่อย
ครับ